สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา
Fatty Piggies
Fatty Piggies วันนี้พวกเราจะมาทำตามคำเรียกร้องของทุกคนนะคะ
วันนี้เราจะพาไปทัวร์คณะค่ะ หลังจากที่มีคนขอมาประมาณ1คน1คน
แล้วก็ไปกันเลย
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่
บ่อปลาคาร์ฟอะตึกดีใช่ เป็นที่นั่งสังสรรค์ของพวกเราเหล่านักศึกษา
บอกปลาคะได้ปะ
บ่อปลาจ้าง
ไปมุมอื่นกันเลยไหมคะ
ไปกันเลย
เห็นไหมทุกคนนี่คือปลาคาร์ฟ
เราสามารถลูบเล่นกับมันได้นะคะ เหมือนลูกหมาเลย
จริงเหรอ
นี่ไง
เฮ้ยลองรูปอีกทีหนึ่งได้ปะ เอาตัวที่หน้าตาดู friendly อ่ะ นี่คนนี้ กูคนไม่ใช่ปลาคาร์ฟ
นั้นที่ผู้ชายเดินไปดูปลาคาร์ฟโดนกินปะคะ กูแบบจำได้ไงวะ คุณมีความจำที่ดีกูเลยเม้นไปโหจำเก่งอะ
อันนี้นะคะกำลังเดินทางไปสู่ location ที่2
ไปถึงเป้าหมายแน่นะ
แน่นอนคณะของเราก็ขึ้นชื่อนะคะในเรื่องของต้นไม้เยอะแยะมากๆแล้วก็เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย เอาที่แบบน่ารักน่ารักก่อน อย่างแรกคือผีเสื้อเมื่อกี้เห็นบินผ่านไป อย่างที่สอง
ยาหยี
อย่างที่สามนะคะก็จะเป็นแบบพวกเหล่านกต่างๆ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็มีปลาเมื่อกี้ อาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คณะเรามีดี ส่วนสัตว์ที่ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะมีพวกน้องแมวชอบหลงเข้ามานะคะ น้องหมานิดหน่อย
ใช่
แล้วก็เมื่อกี้ที่ใบภูพูดไปคือปลาเมื่อกี้น้อง
น้องอะไรนะ
น้องไหน
เฮ้ยใครอะ
น้องชื่อดัง
ชื่ออะไรวะ
แบงค์ แล้วถ้าไม่ค่อยดังอะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะคะ
อุ้ย
ให้นักศึกษามาพักผ่อนหย่อนใจเป็นสวนลานโล่งๆนะคะ ส่วนใหญ่คนก็จะมาถ่ายรูปใช่
ใช่ ปกติอะพีคอลเลจอะเขาก็จะมาจัด กีฬาสีที่นี่กันแหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาย้ายไปลานอเนกแล้ว
โอเค มุ่งหน้าไปสู่ location ที่3
โอ้ยนี่ไง ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะเรากำลังเดินมาที่ศาลาครูมีแขกนะคะ ก็เป็นที่ที่ มีรูปปั้นครูมีแขกอยู่ตรงนี้ ซึ่งครูมีแขกเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นบุคคลสำคัญของ ดนตรีไทย มีตู้ให้อาหารปลาด้วย แต่ว่าคนไม่ได้ให้มานานนะอาจจะแบบว่าได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ แต่ก็มีปลาเยอะแยะค่ะมานั่งแบบร่มรื่นร่มรื่นเงี้ยเล่นอะชิลมาก แล้วก็เด็กดนตรีไทยนะคะ ก็ชอบมา ซ้อมกันที่นี่ เราก็จะพบเห็นได้บ่อยๆครั้งเมื่อก่อนนะอะไรอย่างงี้ แต่ว่า พอมีโควิดแล้วเขาก็ออกมานั่งเล่นออกมาอะไรตรงนี้แบบเยอะๆไม่ได้
นักศึกษาก็ส่วนใหญ่ก็จะมาไหว้ตรงนี้เนาะ
ใช่
ขอความสบายใจก่อนสอบบลาบลาบลา
ใช่เด็กสอบเข้าในส่วนใหญ่จะมาไหว้กันตรงนี้กันเกือบทุกคนเลยถ้ารู้นะแต่บางคนถ้าไม่แบบดนตรีไทยอย่างเงี้ยเด็กดนตรีไทยต้องไหว้ทุกคนเลยแล้วเขาบอกว่าถ้าระหว่างเดินขากลับไปเจอเฮียนะแสดงว่ารอดแล้ว ค่ะแล้วก็อีกประวัติศาสตร์ของเรานะคะในจิตใจก็คือตอนม.6 มันต้องจัดคอนเสิร์ตจบใช่ป่ะแล้วก็ตอนนั้นเราเล่นจะเข้อยู่แล้วก็เนี่ยค่ะตรงนี้เลยสถานที่จัดคอนเสิร์ตของเรา
ไหนลองอินเสิร์ตรูป
ตึ้ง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  นับล้าน
ต่อไปนะคะก็อีกหนึ่งสถานที่เราจะเดินผ่านเข้าไปนะคะคนอาจจะดูแล้วมันโอ้ยน่าร่มรื่นน่าเดินเล่นแต่
มันคือสถานที่ล่าท้าเหี้ย
<laughs> ที่น่ากลัวที่สุด
ของยาหยี
เราไม่รอดแน่ๆเลยทุกคนเราไม่รอดแน่ๆ
เราขอให้เธอเป็นคนเดินนำ
ไม่กำลังจะเดินอยู่ข้างหลังเลย
สู้ๆใบพลูสู้ๆ
เดินก็หันมองซ้ายมองขวาบ้างนะเราอะ
คือจริงๆเราตรงเนี้ยมันก็แบบว่าร่มรื่นดีหรอกแต่ว่ามันอาจจะมีแบบสรรพสัตว์นิดหน่อยที่เขาอาศัยนอน
ตะเล็กตะน้อยหน่อยก็อ่ะน้องนกน้องจิ้งเหลน
ใช่
จิ้งกิ้งก่าว่าไป
ถ้าเราไม่ทำเสียงดังหรือว่าแบบรบกวนเขาเยอะเขาก็จะแบบไม่ได้ขยับอะไรให้เราตกใจแต่ถ้าเรามาแบบวุ่นวายอย่างเงี้ย
เขาก็จะเอาละ
เจอแน่เจอแน่ จัดมาเลย
ไม่เอา กี่เคยเดินมาแบบตอนแบบ6 โมงเย็นอะโห นึกว่าจะไม่รอดออกไปแล้ว
ต้องจักรยานดิ อันนั้นน่ะน่ากลัวจริงพอแบบเสียงจักรยานมาเขาก็จะเริ่มขยับกันเขาก็จะแบบเหมือนวิ่งตัดหน้าหรืออะไรสักอย่างอย่างมันก็จะแบบจะล้มลงไปในน้ำไหมอะไรอย่างนี้มากกว่า
สะพานของคณะเราคือไม่มีราวตกแล้วตกเลย
แต่ในนี้อ่ะที่ประจำ
แต่เราอย่าทักเขาเลยเนาะ
เดี๋ยวมา
ไม่เห็นเนาะ
เมื่อกี้เราเจอเขาอาบแดดตรงนู้นใช่ไหมปกติตรงเนี้ย ก็จะเป็นที่อาบแดดของเรา น้องเรีย
น้องๆ
ก็จะนั่งนอนกันอยู่ตามต้นไม้ว่า
ใช่บางตัวขึ้นไปสูงถึงตรงนั้นเลยอันนี้คือพูดจริง
ใช่บางตัวมันอยู่นู่น
พูดกับเขาสิ
อ๋อเหรออันนี้คือเสียงน้องกระเป๋าเหรอ
กาว่าวกำลังกาว่าวอ่ะ
โห
เขาบอกกินข้าว
แล้วก็มีนกกระแตแต่แวดด้วยแถวนี้
แต่แวด
นกกระแตแต่แวดอ่ะ
เขาจะร้องไง
กระแตกระแตกระแตแต่แวดนี่ ความทรงจำสมัยมัธยมปลายของพวกเรานะคะ
ริง เนี่ยค่ะทางเดินของคณะเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบใกล้ชิดธรรมชาติแบบนี้ เพื่อแบบให้นักศึกษาได้ผ่อนคลายนะคะ ระหว่างการเดินไปเรียนในแต่ละคาบ
เขาเป็นห่วงว่าแบบนักศึกษาคนไหนมาเรียนไม่ทันจะไม่มีข้าวกิน
ก็กระโดดวุบแล้วก็วิ่งไปเรียนได้เลย
ใช
ใช่
่
เยอะมากนะจริง
แต่ว่าเราก็ไม่ทันเห็นมันสุกทุกครั้งไปค่ะ ก็จะมีคนมาตัดชึบแล้วก็จะหายไปทุกครั้ง
จริง
อ๋อเขาอยากให้แบบนักศึกษาหรือว่าบุคลากรได้รายได้
ดู
เยอะมาก
อันนี้ยังแบบถือว่าแบบ
อันนี้ไม่ใหญ่อัน
ตัวเล็กตัวเล็ก
เป็นเด็กโตเด็ก
นี้จะเล็ก
เด็กโต
โต
เป็นวัยรุ่น
เด็กโต
posture ดีนะเป็นนักว่ายน้ำที่ดีอ่ะ
ใหญ่ไป ชีวิตดี อยู่ในบ่อก็มีอะไรนะ มีปลา
ใช่ มีปลามากมาย
นอนสบายใจ
เรียกได้ว่าชีวิตดีเฮี้ยเฮี้ย นี่
ข้างหลังของเรานะคะ ก็คือ
ตึกพิพิธภัณฑ์
เย้ แต่เอาจริงๆ ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เป็นพิพิธภัณฑ์อะไรเลยเป็นเหมือนเป็นห้องเรียน
ใช่ใช่ ก็ตอนนี้ก็ใช้เป็นอาคารสำนักงานชั่วคราวอยู่เพราะว่าตึก A ตอนนี้
ปิดปรับปรุง
ปรับปรุงใช่ ก็เนี่ยแหละค่ะ เวลามีเรื่องอะไรก็ต้องวิ่งเข้าไปในตึกนี้ ชั้นนี้เลย
เดินได้ไหม
เดินไม่ได้เรื่องด่วน <laughs> ต้องวิ่งต้องวิ่ง
อ๋อ อ๋อโอเค
ก็ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้คือเรือนศิลปิน
เย้ เมื่อก่อนมันเป็นห้องนอนใช่ไหมแล้วก็จะมีร้านค้าแต่ว่าช่วงนี้มันปิดเพราะโควิดแหละ
ใช่ ใช่ เดี๋ยวนะเจออาจารย์ ครูดาวมาเลยค่ะ อยู่ป่ะ มาอยู่ในวอล์กของหนูป่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์สอนดนตรีไทยนะคะ เครื่องหนัง เครื่องหนัง
นี่
เยี่ยม
อ๋อช่วงนี้คือระหว่างโควิดก็คือดนตรีไทยย้ายมาเรียนที่ตึกศิลปิน
ใช่ เพราะว่าปกติอะตึก A อะก็เป็นที่อยู่ของเหล่านักดนตรีไทยอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันปิดปรับปรุงก็เลยต้องขนย้ายมาไว้ที่นี่กันนะคะ
อืมอืม โอ้สวยเลยอะเอาจริง
จริง ตึกเรียนอันงดงาม
นี่ก็คือมหิดลสิทธาคารแดดกำลังลงสวยเลย เป็นที่ที่ยายหยีชอบเอาหมูต้องมาวิ่ง ตอนเย็นๆอ่ะมันจะมีแบบลานฝั่งนู้นที่แบบคนมาวิ่งออกกำลังกายได้เฮ้ยตัวเฮียตัวเล็ก
โอ้โห
ง
นอน
อยนอน
เหนื่อยแล้วว่าเอาวาร์ปกลับกันไหม หนึ่งสองสาม
ไม่ร้อนถ้าเทียบกับนรก
เลย
บ๊ายบาย